ทย์แผนไทยออกไป นะครับ อ่า นะครับใบอนุญาตผู้อนุญาตได้แล้วต่อไปเป็น มาตราห้านะฮะพระราชบัญญัตินี้ มิให้ระวังนะเวลาไปสอบเนี่ยเขาจะใช้คำว่ามิ นะให้อ่านให้ดีมิให้ นะบางทีไม่ให้ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นมิให้จะใช้คำว่ามิมิแปลว่าไม่
ไม่บังคับแก่
ครับไม่มิให้ใช้บังคับแก่สถานพยาบาลของกระทรวงทบวงกรม กรุงเทพมหานครเมืองพัทยาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลสุขาภิบาลองค์การส่วนท้องถิ่นอบตอะไรต่างๆคือหน่วยงานที่เขามีระบบราชการอยู่แล้วสภากาชาดไทย นะครับหรือสถานพยาบาลอื่นที่รัฐมนตรีประกาศในราชกิจจานุเบกษา ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของอะไรครับถ้าโรงพยาบาล โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลของที่เป็นของรัฐพูดง่ายเลย ของรัฐหรือหน่วยงานขององค์กรส่วนท้องถิ่นเนี่ย กฎหมายนี้เข้าไปไม่ถึง นะบางคนบอกว่าถ้าอบตสนับสนุนให้เปิดสถานพยาบาลก็ไปใช้กฎหมายของอบตดูแลไม่ต้องมาขออนุญาตตามกฎหมายนี้ นะครับ อันนี้คือข้อดีหรือข้อสอบเคยออกว่าอย่างโรงพยาบาลราชวิถีอย่างเงี้ย นะจะต้อง ใช้กฎหมายนี้บังคับได้หรือไม่ ได้ไหมครับ โรงพยาบาลราชวิถี
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าอะไรเป็นโรงพยาบาลของ
เป็นของรัฐ
ของรัฐถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ใช้มาตราห้านี้เอง นะครับเพราะฉะนั้นข้อสอบอาจจะออกมา สรุปแล้วก็คือการใช้กฎหมายนี้บังคับใช้กับเอกชนเท่านั้นถูกไหมครับ อย่างเราจะเปิดเราจบแล้วเราจะเปิดสถานพยาบาลเปิดคลินิกเปิดโรงพยาบาลเราต้องใช้กฎหมายนี้บังคับ แต่ถ้าเป็นหน่วยงานของราชการสภากาชาดไทยอะไรต่างๆไม่ต้องขออนุญาตถูกไหมครับเขาจะมีกฎหมายเฉพาะของเขาอย่างกรุงเทพเองก็มีโรงพยาบาลกรุงเทพมหานคร ในสังกัดกทมนะโรงพยาบาลโรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลวชิระนะครับพวกนี้เขาก็ไม่ต้องขออนุญาตกับ ไม่ไม่ต้องขออนุญาตตามกฎหมายสถานพยาบาลนี้เขาจะมีกฎหมายเฉพาะของเขาดูแล นะครับอันนี้คือความหมายตรงนี้ ในมาตราหก ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรักษาการตามพระราชบัญญัติและมีอำนาจแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่เมื่อกี้จำไม่ได้นะรัฐมนตรีก็พนักงานเจ้าหน้าที่ก็ก็ให้รัฐมนตรีแต่งตั้ง แล้วตัวรัฐมนตรีเองนะมีหน้าที่ออกกฎกระทรวง กฎกระทรวงเป็นกฎหมายลูกเวลาที่เขียนพระราชบัญญัติแล้วเนี่ยมันจะมีเขาจะเขียนลักษณะเนื้อหากว้างๆเนื้อหาใหญ่ๆครอบคลุมไว้ก่อนเวลาในทางปฏิบัติเนี่ยเขาจะออกกฎกระทรวงเป็นกฎหมายลูกซึ่งจะเน้นในทางปฏิบัติให้ปฏิบัติ ให้ล้อไปกับกฎหมายแม่ก็คือพระราชบัญญัตินะครับ เพราะฉะนั้นอย่างกรณีที่ค่าธรรมเนียม นะ ก็ให้รัฐมนตรีกำหนดค่าธรรมเนียม ไม่เกินท้ายอัตราตามพระราชบัญญัติยกเว้นแล้วก็สามารถยกเว้นค่าธรรมเนียมได้ด้วย นะครับข้อนี้แตกต่างกับพระราชบัญญัติการประกอบโรคศิลป์ รัฐมนตรีมีอำนาจในพรบสี่สิบสองอาจารย์จะเชื่อมโยงไปนิดนึงนะให้เรา ตีให้เห็นความแตกต่างเลยพรบสี่สิบสองเนี่ยให้รัฐมนตรี มีอำนาจในการ นะฮะกำหนดค่าธรรมเนียมแต่ไม่เกินท้ายพระราชบัญญัติ แต่ไม่ได้มีอำนาจยกเว้นค่าธรรมเนียม ไม่ได้บอกไว้ถูกไหมครับ แต่พอเป็นพระราชบัญญัติสถานพยาบาล นะกลับให้อำนาจรัฐมนตรีในการยกเว้นค่าธรรมเนียมได้ด้วย ขีดตรงนี้ไว้เป็นข้อแตกต่าง นะครับซึ่งในพระราชบัญญัติการประกอบโรคศิลป์สองห้าสี่สองไม่ได้มีคำว่ายกเว้นนะครับ แต่จะเหมือนกันในตรงที่กำหนดค่าธรรมเนียมไม่เกินอัตราท้ายพระราชบัญญัติ และกำหนดกิจการอื่นตลอดจนการออกประกาศเพื่อปฏิบัติตามพระราชบัญญัติแน่นอนรัฐมนตรีมีอำนาจใหญ่มากในการออกระเบียบประกาศ นะครับ กฎกระทรวงต่างๆเป็นอำนาจของรัฐมนตรีแล้วก็การที่จะออกระเบียบประกาศต่างๆนั้นก็จะต้องประกาศในหนังสือราชการก็คือราชกิจจานุเบกษาซะก่อนถึงถึงจะมีผลบังคับใช้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามระเบียบของราชการนั่นเอง ตรงนี้แหละตอนนี้มาดูคณะกรรมการเราลองมานับกันดู โอ้จุดที่แตกต่างเพราะฉะนั้นคณะกรรมการทั้ง สามสี่ คณะ นะครับเราควรจะเอามาเขียนอยู่ในหน้าเดียวกันแล้วมาเปรียบเทียบกันย่อๆออกมาให้เห็นว่าตรงไหนที่ตรงกันตรงไหนที่แตกต่าง นะครับแล้วเราจะเห็นจุดประเด็นที่เขาจะหลอกเราไม่ได้ข้อสอบ เพราะว่ามันแน่นอนทั้งสี่คณะมันเยอะไง พอมันเยอะปั๊บ ก็เริ่มที่จะมึนและอะไรต่ออะไรเพราะฉะนั้นเอามาเขียนซะ คนมาสรุปเป็นหน้าเดียวกันแล้วย่อออกมานะสั้นๆออกมาแล้วก็ให้มองเห็นในภาพรวมทั้งสี่คณะ หลักสูตรแพทย์แผนไทยเรียนทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ มีศิษย์เขาออนถามนิดนึงโทษนึงนะแป๊บ อ่ะเรามาต่อนะครับพอดีน้องมี อ่าก็อยู่ รู้สึกจะอยู่ที่โครเอเชียนะติดต่อจะมาเรียนออนไลน์กับอาจารย์ตอนนี้ต่างประเทศที่เขาอยู่ พวกเราเนี่ยที่เป็นนวดอยู่ต่างประเทศ ก็สนใจเรียนออนไลน์กันเยอะเยอะเลยเขาสะดวกเขาอะนะ เขาสามารถเรียนผ่านข้าม ทั่วโลกได้นิวซีแลนด์ออสเตรเลียสวีเดนตอนนี้อาจารย์สอนหลายประเทศ เขาก็ใช้ระบบเนี้ยทำให้เขาเขา เขาได้เรียนได้ <laughs> เมื่อก่อนไม่รู้เขาจะเรียนยังไงเนาะแต่เขาก็ต้องมาทำเรื่องมอบตัวสิทธิ์ครับ เขาก็บางคนก็จะมาเรียนจัดกระดูกบางคนก็จะมาเรียนนวดรักษา อันนี้มากมากขึ้นเรื่อยๆเขาก็ใช้ประโยชน์ของวิดีโอของอาจารย์ไปเยอะเลยเขาบอกประโยชน์มากก็ดีใจเขาว่า ให้เราอาจารย์สามารถให้ประโยชน์กับสังคมตรงนี้ได้นะก็เป็นการพัฒนาวงการวิชาชีพของเรา นะครับส่วนไหนใครไม่สะดวกเรียนก็เรียนวิดีโอไปใครอยากจะมาสัมผัส ของจริงก็โอเคอาจารย์ก็เปิดกว้างนะครับ ตอนนี้มาดูในรูปของคณะกรรมการ คณะกรรมการสถานพยาบาลเนี่ยนะฮะสิ่งที่แรกเวลาเราดูโครงสร้างของคณะกรรมการต่างๆเราต้องดูหัวก่อน ก็คือประธานถูกไหม นะประธานมาเปรียบเทียบกันเลยคณะกรรมการสี่ชุดเนี่ยใครเป็นประธานบ้าง นะเปรียบเทียบให้ได้ นะพระราชบัญญัติการประกอบโรคศิลป์ประธานคือใคร
คณะ
อ่า
ผอ
โนโนประธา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 น
ผอโรคศิลป์ ประธานปลัดกระทรวง
จ้าปลัดกระทรวง นะ อ่า
ปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ถูกต้องนะตามพรบชุดใหญ่ๆเนี่ยมักจะเป็นปลัดกระทรวงจำไว้นะพรบชุดใหญ่ๆมักจะเป็นปลัดกระทรวง นะครับ แต่ถ้าเป็นกฎเป็นกฎกรรมการย่อยลงไปก็จะว่ากันไป อย่างกรรมการวิชาชีพอะ กรรมการวิชาชีพ แผนไทย ใครเป็นรู้ไหม
ปลัดกระทรวง
โน เลือกตั้งกันขึ้นมาไอ้เลือกกันขึ้นมาครับในการประชุม ไม่ได้ไม่เอาปลัดนะครับเพราะว่าปลัดไม่ได้มานั่งอยู่ในกรรมการชุดนั้น นั้นเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกไปเขียนโครงสร้างของทั้งสี่กรรมการให้อยู่ในหน้าเดียวกัน นะครับย่อมาในหน้าเดี๋ยวเราจะเห็นแล้วไปเปรียบเทียบว่าประประธานคือใครทั้งสี่คณะ เลขาคือใคร เข้าใจไหมฮะเราจะเห็นตอนนี้เรายังสับสนอยู่ ไปทำอย่างที่อาจารย์บอกแล้วจะเข้าใจมันนะ ทีนี้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นประธานกรรมการ แล้วก็มีอธิบดีโอ้นี่ใหญ่มากนะกรรมการชุดนี้อธิบดีกรมการแพทย์ระดับอธิบดีเลย อธิบดีกรมอนามัยอธิบดีกรมควบคุมโรคติดต่ออธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อธิบดีกรมสุขภาพจิต เลขาธิการอาหารและยา ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาไอ้พวกนี้จะทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายนะ คณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ย แล้วก็ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็คือดูแลเกี่ยวกับคนที่ใช้บริการมันมีเรื่องของผู้ป่วยที่มาใช้บริการเพราะฉะนั้นก็ต้องมีคณะกรรมการชุดนี้เข้ามาดูแลด้วย นะครับ ถ้าลองนับตรงนี้อ่ะลองนับสิครับ ประธานปลัด
เก้า
กี่คนครับ
เก้าค่ะ
เก้าคนแล้วก็ อีกอันนึงก็จะมีเลขาอีกคนหนึ่งก็คือผู้ในการกองการประกอบโรคศิลป์ ก็เป็นคนที่ สิบ ถูกไหม สิบเนี้ยสิบเนี้ยจะมาจาก มาจากหน่วยราชการถูกไหม งั้นเราแยกชุดที่หนึ่งก็คือมาจากหน่วยงานราชการโดยที่มีปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานแล้วก็ระดับอธิบดีโอ้ระดับอธิบดีเลยกรมการแพทย์กรมอนามัยกรมควบคุมโรคติดต่อนะครับมีผู้แทนมาจากสอง
ประธาน
สามหน่วยงานคือไอ้สองหน่วยงานก็คือผู้แทนจากสำนักคณะกรรมการกฤษฎีกากับผู้แทนสำนักคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคงั้นตรงชุดเนี้ยสิบคนละ นะครับแล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิ ตอนนี้วงเล็บต่อไปก็คือผู้ทรงคุณวุฒินะเราจำแน่นอนหน่วยราชการสิบคน ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับจำไว้นะ แบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกคือ ผู้ประกอบโรคศิลปะ โดยคำแนะนำของคณะกรรมการการประกอบโรคศิลป์ นะครับ จำนวนสามคน อันนี้ต้องได้รับคำแนะนำ จากหรือเป็นส่งตัวแทนเข้ามาในคณะกรรมการการประกอบโรคศิลป์นั่นแหละชุดที่ คณะกรรมการการประกอบโรคศิลป์ตามพรบที่แล้ว แล้วก็ส่งตัวแทนเข้ามาสามคน นะครับและผู้ประกอบวิชาชีพ นะครับ โดยคำแนะนำของสภาวิชาชีพ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ให้จดแยกไปว่าสภาวิชาชีพเนี่ย มีกี่สภาวิชาชีพในตอนนี้
หกค่ะ
จะ อ่าหกมีอะไรบ้างครับ
มี
สภาวิชาชีพ
แพทยสภา
อ่าแพทยสภาถูกต้องก็คือแพทย์
ทันตแพทยสภา
ทันตอ่าทันตทันตแพทยสภา แล้วก็อะไรครับ
สภาการพยาบาล
สภาการพยาบาล
สภาเภสัชกรรม
ครับสี่แล้วแล้วก็สภาอะไรครับ
สภากายภาพบำบัด
ครับสภากายภาพบำบัดแล้วก็สภา
สภาเทคนิคการแพทย์
ครับถูกต้องก็คือสภาหกสภานี้จะต้องส่งตัวแทนเข้าไปเป็นสภาละหนึ่งคน เพราะฉะนั้นหกบวกกับสามเป็น เก้า
เก้า
เพราะฉะนั้นในวงเล็บหนึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่รัฐมนตรีแต่งตั้งแต่ต้องผ่านกระบวนการของคณะกรรมการและสภา ส่งชื่อเข้ามาถูกไหมครับเป็นเก้าคนเมื่อกี้เรามีสิบแล้วบวกอีกเก้าก็เป็นสิบเก้าแล้วนะ
สิบ
ทีนี้ในวงเล็บสองผู้ทรงคุณวุฒิอื่นอีกไม่เกินห้าคน นั่นคือให้อำนาจใครครับ ให้อำนาจใครรัฐมนตรีนั่นเอง
รัฐมนตรี
ครับแต่งตั้งผู้ทรงวุฒิไม่เกินห้าคนซึ่งในจำนวนนี้จะต้องแต่งตั้งจาก ผู้ดำเนินการอย่างน้อยหนึ่งคนแต่ไม่เกินสาม นั้นใครที่ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการ นะฮะในสถานพยาบาลก็สามารถจะมาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในตำแหน่ง ตรงนี้ได้ อย่างน้อยหนึ่งแต่ไม่เกินสาม ขีดตรงนี้ให้ดีอย่างน้อยหนึ่งแต่ไม่เกินสาม นะครับ อย่างน้อยหนึ่งแต่ไม่เกินสาม และก็ให้อ่าเมื่อกี้เราสิบเก้าบวกกับอ่าสมมุติว่าสามคนเลย
สิบเก้าบวกห้า
อ่าบวกห้า บวกห้าโทษทีบวกห้า สิบเก้าบวกห้าเป็นยี่สิบ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ก็คือต้องไม่เกินกี่คนครับ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่คนเมื่อกี้เราบวกผู้อำนวยการกองการไปแล้วถูกไหม นะฮะเป็นเป็นคนที่สิบไปแล้วใช่ไหมถูกไหมเราบวกไปแล้วนะ
บวกไปแล้วใช่ไหม
นะ อ่าใช่บวกแล้วครับก็
ที่เมื่อกี้ตอนแรกมันได้เก้าแล้ว
ได้เก้าแล้วบวกครับบวกไปคนแล้ว แล้วก็บวกวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองเข้าไปเพราะฉะนั้นก็โครงสร้างของคณะกรรมการสถานพยาบาลก็มีไม่เกินยี่สิบสี่คนขึ้นอยู่กับตัวแปรของ ผู้ทรงคุณวุฒิ
ผู้ทรงคุณวุฒิ
ไม่เกินห้าคนถูกไหมครับ อืมส่วนใหญ่ก็ก็ใช้อำนาจเต็มส่วนใหญ่ก็แต่งตั้งเต็มแหละแต่ก็เป็นข้อสอบเอาไว้ว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นตัวอื่นได้ด้วยนะครับเพราะมันขึ้นอยู่กับตัวแปรไม่เกินห้า นะครับตรงนี้แล้วก็ให้ขีดตรงผู้ดำเนินการอย่างน้อยหนึ่งแต่ไม่เกินสามที่จะต้องเข้ามาเป็นส่วนตรงนี้ งั้นสองวงเล็บนี้ก็คือ รัฐมนตรีแต่งตั้งแต่ที่มาต่างกัน ที่มาวงเล็บแรกก็คือต้องมาจากกรรมการการประกอบโรคศิลป์สามแล้วสภาวิชาชีพอย่างละหนึ่ง ที่มาวงเล็บสองก็คือต้องอันนี้ให้อำนาจของให้อำนาจรัฐมนตรีเลยแต่ก็ยังบังคับไปอีกว่าจะต้องแต่งตั้งผู้ดำเนินการอย่างน้อยหนึ่งแต่ไม่เกินสาม นะครับงั้นรัฐมนตรีก็อาจจะมีใช้วิจารณญาณในการตัวเองในการที่จะเลือกใครมานั่งเป็น ผู้ทรงคุณวุฒิในส่วนนี้อีกได้นะรัฐมนตรีค่อนข้างมีอำนาจกว้างขวางนะ คนก็เลยอยากเป็นรัฐมนตรีกันเยอะ <laughs> มาตราแปด กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตามมาตราเจ็ดนะครับนะก็ต้องอยู่ในตำแหน่งคราวละสองปี อ่า พอมาพูดตรงนี้แล้วอาจารย์อยากย้อนไป <laughs> กฎหมายที่แล้วสองห้าสี่สอง กรรมการการประกอบโรคศิลป์มีผู้ทรงคุณวุฒิถูกไหมครับไม่เกินห้าคน
ค่ะ
มีวาระเท่าไหร่ครับ
สองปี
ถูกต้องกรรมการวิชาชีพมีผู้ทรงคุณวุฒิไม่เกิน ไม่เกินสามคนครับมีวาระเท่าไหร่ครับ
สามคน สามปี
อ่าสามปีแล้วก็มีส่วนที่เลือกตั้งจากแพทย์แผนไทยเราด้วย ต้องมีวาระเท่าไหร่ครับผู้ทรงคุณวุฒิในส่วนที่เลือกตั้ง
สามปี
ถูกต้องจำไว้วิชาชีพสามปีกฎหมายชอบข้อสอบชอบออกมากนอกนั้นสองปีหมดจำไว้นะ ถ้ามาจากวิชาชีพสามปีครับผู้ทรงวุฒิในส่วนวิชาชีพ แต่ถ้ามาจากกรรมการชุดอื่นสองปีทั้งหมด อาจารย์อยากเน้นตรงนี้ข้อสอบออกมาหลายครั้งมากนะครับ กรรมการและกรรมการซึ่งพ้นจากตำแหน่งตามวาระอาจได้รับแต่งตั้งอันนี้ก็เป็นกฎทั่วๆไป นะครับเกิดถ้าเขาพ้นพ้นวันพ้นตำแหน่งไปแล้วก็ก็อาจจะได้รับแต่งตั้งมาได้อีกในส่วนผู้ทรงคุณวุฒิ ในกรณีที่มีการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับเพิ่ม นะอีกในระหว่างกรรมการผู้ทรงวุฒิ อื่นซึ่งแต่งตั้งไว้แล้วยังมีวาระอยู่ในตำแหน่งก็ให้ผู้รับตำแหน่งนั้นอยู่ละอยู่ในตำแหน่งเท่ากับวาระที่เหลืออยู่ของกรรมการผู้ทรงวุฒิที่ได้รับแต่งตั้งอันนี้ก็เหมือนกับ พระราชบัญญัติที่แล้วถูกไหม นะฮะเออเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเข้ามาเหลือวาระเท่าไหร่ก็อยู่ตามที่วาระที่เหลือนะครับ ก็คงไม่ได้คงเหมือนกันนะครับ มาตราเก้า นอกจากพูดถึงคณะกรรมการพวกนี้แล้วเนี่ยนอกจากการพ้นตำแหน่งตามวาระแล้ว นะอยู่สองปีแล้วเนี่ยพ้นตำแหน่ง กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเองเนี่ยตามมาตราเจ็ดสามารถพ้นตำแหน่งได้อีกก็คือ ตายนะแน่นอนตายก็ต้องออก <laughs> จำใจออกโดยอัตโนมัติเลยนะลาออกอันนี้ตั้งใจเองลาออกเองทำหนังสือลาออกเองไม่อยากเป็นกรรมการแล้ว สามก็คือรัฐมนตรีให้ออกก็คือเมื่อรัฐมนตรีแต่งตั้งรัฐมนตรีก็มีอำนาจให้ ให้ออกด้วยถูก
ให้ออกได้
ถูกต้องครับ แล้วก็ยังมีข้อเพิ่มเติมคือ เป็นบุคคลล้มละลาย นะครับโอ้กำหนดไว้ด้วยรู้ไหมบุคคลล้มละลายจะต้อง มีนี่มีศาลประกาศ
จริง
ใช่ไหมศาล
หนึ่งล้านขึ้นไป
อ่าหนึ่งล้านขึ้นไปถูกต้อง นะครับล้มละลายแต่ถ้าเป็นนิติบุคคลก็จะต้องสิบล้านขึ้นไปนะฮะ อันนี้ห้าเป็นคนไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถ ถามว่าใครเป็นผู้ ให้คำจำกัดความตัวนี้หรือเป็นผู้กำหนดตรงนี้
ศาล
ศาลถูกต้องแต่ก่อนที่ศาลจะให้ตรงนี้จะต้องผ่านการวินิจฉัยจาก แพทย์ถูกไหม
ค่ะ
แพทย์แพทย์แพทย์เป็นวินิจฉัยก่อนแล้วก็ศาลก็ใช้
ไป
ใช้การวินิจฉัยของแพทย์เนี่ยเป็นผู้ประกาศตามกฎหมาย นะครับ นะคำว่าไร้ความสามารถ กับพิการนี่เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนครับบางคนพิการแต่ไม่ได้ไร้ความสามารถนะอย่างคนตาบอดทุกวันนี้ เขาตาบอดแต่เขานวดได้ใช่ไหม
ใช่
เขาพิการทางตาแต่ไม่ได้ไร้ความสามารถหรือไม่ได้ทุพพลภาพ นะครับ นะทุพพลภาพก็ก็ก็เหมือนกันแต่ทีนี้ถ้าไร้ความสามารถกับเสมือนไร้ความสามารถเนี่ยเป็นเป็นคำที่ศาลใช้นะครับเพราะฉะนั้นต้องให้ศาลเป็นผู้ประกาศนะครับ อันที่หกคือพ้นจากการเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะผู้ประกอบวิชาชีพ หรือเป็นผู้ดำเนินการในกรณีที่ได้รับแต่งตั้งในฐานะนั้นๆก็แน่นอน นะตัวเองมาจากฐานะไหนล่ะ ใช่ไหมเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะนะ จากคณะกรรมการการประกอบโรคศิลป์แนะนำเข้ามาเป็นผู้ประกอบวิชาชีพจากสภาวิชาชีพต่างๆ ถ้าตัวเองพ้นจาก จากเป็นผู้ประกอบวิชาชีพผู้ประกอบโรคศิลปะก็ไม่สามารถจะมาเป็นกรรมการได้ อันนี้ก็ต้องพ้นตำแหน่งไปตาม ไปตามสภาพของเขานะ อันที่เจ็ดถ้าได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายถึงที่สุดให้จำคุก นะครับเว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหูโทษ นะฮะก็เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นก็คือถ้าโทษประมาทกับละหูโทษเนี่ยก็จะยกเว้นเพราะมันไม่มีใครตั้งใจอยากให้มันเกิด หรือละหูโทษเป็นโทษที่เบาๆนะครับไม่หนักแต่ถามว่ามันแค่ไหนอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับศาลจะตัดสินนะบางคนบอก เช่นอาจจะเช่น จำคุกน้อยๆไม่ถึงหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยนะหรือปรับน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็หรือไม่เป็นโทษที่เกี่ยวกับยาเสพติด นะ เป็นโทษที่เกี่ยวกับความมั่นคงอะไรเงี้ยบางครั้งก็ถือว่าเป็นความผิดลหุโทษได้เหมือนกัน แต่ก็คงไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันคืออะไรก็ตอบไปตามนี้นะก็คือความผิดทางโดยประมาทขับขับรถชนคนตายอย่างเงี้ย นะใครจะอยาก ใครจะอยากขับชนเขาล่ะมันเกิดจากความประมาทใช่ไหม อาจจะถูกจำคุกได้แต่ก็คงไม่เป็นเป็นส่วนที่ศาลจะเอามาถือว่าเป็นมีความผิด นะครับแล้วก็ทาง ก็ยังคงเป็นกรรมการได้นะครับ ในกรณีที่กรรมการผู้ทรงวุฒิพ้นตำแหน่งก่อนวาระก็ให้รัฐมนตรีแต่งตั้งกรรมการอื่นแทนนะคนที่มาแทนก็ต้องอยู่ตามวาระที่เหลือ นะครับ ตัวนี้หมายเหตุเพิ่มเติม พระราชบัญญัติที่แล้วไม่ได้พูดถึงตรงนี้ นะครับว่าถ้าวาระการดำรงตำแหน่งของกรรมการเหลือไม่ถึงเก้าสิบวัน นะครับ นะฮะรัฐมนตรีจะไม่แต่งตั้งก็ได้ นะฮะเพราะว่าเก้าสิบวันคือสามเดือน นะเวลาที่จะแต่งตั้งเวลาที่จะมาทำงานก็เหลือนิดเดียว ก็เลยไม่ต้องมาเป็นดีกว่าเนาะคงไม่ได้มีผลต่อโครงสร้างกรรมการมากนัก นะแต่พระราชบัญญัติที่แล้วไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้ไว้ แต่พระราชบัญญัติสถานพยาบาลได้พูดถึงประเด็นนี้ว่าถ้าไม่เกินเก้าสิบวันก็ ก็ไม่ต้องแต่งตั้งขึ้นมานะครับ โอเค มาตราสิบ การประชุมของคณะกรรมการต้องมีกรรมการมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งอันนี้ก็ทั่วๆไป นั้นกึ่งหนึ่งของยี่สิบสี่คนคือเท่าไหร่ครับ
สิบสองค่ะ
สิบสองจริงๆแล้วเอ่อ จริงๆปกติไม่น่าลงเลขคู่เนาะ ตามหลักการประชุมของคณะกรรมการมักจะต้องเป็นเลขคี่ถูกไหมเพราะว่าประธานจะต้อง ประธานจะต้องเป็นตัวแปรไง นี่มันลงเลขคู่เพราะว่าเงื่อนไขมันเปลี่ยนไป นะครับก็
กรรมการมียี่สิบห้าก็ได้
<laughs> นะอันนี้มันยี่สิบสี่ที่เราดูแล้วโครงสร้างยี่สิบสี่ก็คงคงไม่เกินสิบสองนะครับแล้วก็ แล้วอืม
หรือว่ามันมียี่สิบสาม
กรณี ไม่ครับยี่สิบสี่ครับเพราะว่ามันมีสภา
สี่
สภาเทคนิคการแพทย์กับสภากายภาพบำบัดไปเพิ่มที่หลังนะฮะ ใช่ไหมเมื่อก่อนเนี้ยมันมีแค่ เมื่อก่อนยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ใช่ใช่ยี่สิบสองตอนหลังมาเพิ่มมาอีกสองเป็นยี่สิบสี่ แต่ไม่เป็นไรเขาก็ ยี่สิบสองเพราะฉะนั้นถ้าประธานสมมติว่าสมมติยี่สิบสี่คนเนี่ยนั่งครบ ประธานนั่งเป็นหนึ่งงดออกเสียงก็เหลือยี่สิบสาม ถูกไหมยี่สิบสามก็ไม่มีโอกาสที่คะแนนเสียงมันจะ มันจะเสมอกันได้ถูกไหม อืมก็ใช้ตรงนี้ก็ได้ครับประธานก็ไม่ต้องเหนื่อย <laughs> แต่ถ้าเป็นเลขคี่เมื่อไหร่ นะประธานลบไปอีกหนึ่งเหลือเลขคู่ก็มีสิทธิ์เสียง ก็มีสิทธิ์ที่จะเสมอกันประธานก็ต้องเป็นผู้ชี้ขาด นะมันก็ประชุมได้เหมือนกันก็โอเค นะฮะอันนี้ไม่เป็นไร นั้นก็สมมุติว่ากรณีที่ประชุมนะประธานไม่เข้าประธานก็คือปลัด ถ้าปลัดไม่เข้ามาประชุมเนี่ย นะในที่ประชุมก็ต้องเลือกกรรมการคนใดคนหนึ่งมาเป็นประธานในที่ประชุมแทน แต่โครงสร้างของ ประธานและรองประธานของ การประกอบโรคศิลป์กับกรรมการวิชาชีพอันนี้จะมีประธานและรองประธานไว้เลย ถูกไหมครับ เขามีแต่งตั้งไว้เลยนะแต่พระราชบัญญัติสถานพยาบาลไม่ได้พูดถึงรองประธานไว้ ไม่มีรองประธานนะ ถ้าประธานไม่อยู่ถึงจะ แต่งตั้งประธานขึ้นมาในเลือกเลือกกรรมการที่อยู่ในนั้นเป็นประธาน อันนี้คือจุดประเด็นที่แตกต่างอาจารย์อยากชี้ให้เห็นเลยเรื่องของกรรมการ
ไม่ไม่มีรองประธาน
ใช่ไม่มีรองประธาน ถูกไหมแต่แต่สองพรบไอ้แต่พรบที่ผ่านมาเนี่ย กรรมการการประกอบโรคศิลป์กับกรรมการการประกอบโรคศิลปะไอ้กรรมการวิชาชีพเนี่ยจะมีประธานและรองประธาน ถูกไหม <coughs> การวินิจฉัยชี้ขาดก็ถือเสียงข้างมากอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะคะแนนหนึ่งกรรมการหนึ่งคนก็ได้หนึ่งคะแนนนะฮะถ้าเสียงเท่ากันก็ต้องให้ประธานเป็นผู้ชี้ขาดนะครับ อืม มาตราสิบเอ็ดคณะกรรมการมีหน้าที่อะไรบ้าง นะครับให้คำปรึกษานะครับ ไม่ได้ลงเล่นไม่ไม่ได้ลงเล่นละครเองนะเป็นผู้กำกับนโยบาย <laughs> ระวังนะกรรมการนี่ไม่ค่อยมายุ่งนะเพราะเป็นการโครงสร้างของเนี่ยตรงนี้จะสร้างดูแลในเรื่องนโยบายให้คำปรึกษาให้ความเห็นแก่รัฐมนตรีเท่านั้นผู้ที่ใช้อำนาจก็คือรัฐมนตรีกับผู้อนุญาตก็คือปลัด นะครับผู้ที่ใช้อำนาจในนี้ ฉะนั้นเขาก็จะให้กรรมการก็ให้คำปรึกษากับกับรัฐมนตรีกับผู้อนุญาตก็คือปลัดหรือหรือผู้ที่ปลัดมอบหมายนั่นเองเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างที่เขาจะให้คำแนะนำหรือคำปรึกษาการออกกฎกระทรวงประกาศต่างๆก็จะต้องชงมาจากคณะกรรมการก่อน แล้วถึงจะให้รัฐมนตรี เขาพิจารณาออกกฎกระทรวง นะครับ การอนุญาตให้ประกอบกิจการดำเนินการการปิดสถานพยาบาลการเพิกถอนเนี่ยถามว่าเป็นอำนาจของใครปกติแล้วเนี่ย การประกอบกิจการดำเนินการในข้อสองเนี่ย เป็นอำนาจของใครครับปกติผู้ใช้อำนาจคือปลัดคือผู้อนุญาตนั่นเองถูกต้องปลัดกระทรวงหรือที่ผู้ที่ปลัดกระทรวงมอบหมาย ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพการบริการสถานพยาบาล อันนี้ก็ให้คำแนะนำคนที่จะประกาศออกมาก็ส่วนใหญ่รัฐมนตรีนะควบคุมพิจารณาเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการดำเนินการสถานพยาบาล อันนี้ควบคุมนะฮะแค่ควบคุมร้องเรียนบางทีอาจจะเป็น ส่วนใหญ่ก็ถ้าผู้อนุญาตไม่ให้ใบอนุญาต กับเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปถึงรัฐมนตรีแต่ทางกรรมการเนี่ยไม่ค่อยได้มีส่วนแค่แค่ดูเป็นระดับนโยบายมากกว่า แล้วก็ปฏิบัติตาม อำนาจของรัฐมนตรีและผู้อนุญาตมอบหมาย นะครับกรรมการพวกนี้ ผู้อนุญาตก็คือปลัดนั่นเองก็ทำตาม นโยบายสร้าง